แหมว่าแต่ไบร์ทแล้วเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ร้องให้ใครเหรอ พี่ครูว่าเหรอครับ โอ้โห ดูดิ
พูดไม่ออก
พี่เขาร้องแล้วแบบรู้สึกว่าอินกว่าเพลงอื่นอ่ะ
อ่า
ครับ เหงื่อตกมา
นี่ไงอย่างที่ผมบอกไงฮะว่าคอนเสิร์ตนี้ผมได้มีโอกาสยืนคู่แล้วผมขึ้นมาก็สองคนแล้ว
โอเคครับพี่คชา เดี๋ยวลงไปพี่เต๋าอยู่ข้างหลังนะ โอเคครับผม ก็
ค่ะ
ไหนๆก็ขึ้นมาสองคนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็มีเพลงคู่มาครับผม
ค่ะค่ะ
เป็นเพลงประจำชาตินะฮะ